สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับทอมแคทเช่นเคยครับ กับ channel เล็กๆของทอมแคทตกปลาส่องพระนะครับ วันนี้ทอมจะพาไปทำบุญกันนะครับ ตอนนี้ทอมอยู่ที่วัดบางนมโคนะครับ หลวงพ่อปาน เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันครับ มาถึงแล้วนะครับ ไปครับ ตอนนี้เรามาถึงวัดกันแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะครับ แล้วเดี๋ยวทอมพาไปดูวัตถุมงคลนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระกันก่อนครับผมไปครับ ไหว้พระกันนะครับ แล้วก็ปิดทองกันนะครับท่านผู้ชม เป็นครั้งแรกของทอมเลยนะครับ ที่ได้มาที่วัดนี้นะครับ โอเค
แผ่นทองไปติดข้างในด้วย ข้างในก็จะมี
ได้ใช่ นี่เรายังไม่ปิดเราปิดก่อน
ของเรายัง เหลืออีกแผ่นหนึ่ง
ถ่ายให้เราหน่อย
ไม่เอาแอมติดหมดแล้วก็ติดแล้วลูกของตัวเองอะ แอมเข้าไปหายายก็ได้ลูก
ตรงนั้นด้วยนะ เอ็มเหลือกี่ใบ
ใบเดียว เราติดตรงนี้หมดเลยเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปติดข้างในอีก
เราเข้าไปข้างในครับ ใกล้แท้เห็นแขวบ นี่นะครับเราก็จะมากราบไหว้อัฐิหลวงพ่อปานกันนะครับนะครับ อันนี้นะครับนี่คืออัฐินะครับ
ไปไหนได้อยู่กันล่ะ
อันนี้นะครับท่านผู้ชมจะเป็น
ตรงกลาง
ที่อัดกรอบแล้วนะครับ จะมีองค์พระด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ครับสวยมากเลยครับ บูชานะครับ500 บาท 1,000 บาท 1,100 บาทนะเนี่ยนะครับด้านนี้ 1,100 ชุดนี้ดูชุดนี้ก่อนครับท่านผู้ชม
บารมี
ชุดนี้ครับ โอ้สวยสวย
มันแมวทำไมลูก
สวยสวยทั้งนั้นเลยนะ
แอมอย่าไปจับนะลูก
ครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ครับล็อกเก็ตหลวงพ่อปานนะครับ ฉากทองนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นปี59นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นปี59เช่นกันนะครับ กระไหลเงินลงยานะ อันนี้เป็น กระไหลทองครับท่านผู้ชม อันนี้นะครับ องค์ลอยนะครับมีตอกโค้ดปอปลาใต้ฐานครับ สวยมากเลย ก็เป็นกระไหลทองเช่นกันนะครับ สวยสวย เราจะไป ลอดใต้ฐานพระประธานในโบสถ์นะครับไปครับ ฮะ อันนี้ออกมาจากตรงบูชาพระนะครับ จะมาด้านนี้นะครับ เราจะไปลอดโบสถ์กันนะครับท่านผู้ชม หายแล้วครับ เวลาเราลอดใต้โบสถ์แบบนี้เนี่ยเราลงตรงเนี้ย เราจะลง ตัวทางลงนะครับท่านผู้ชมนี่ครับลงมาอย่างนี้ ด้านนี้นะครับ ด้านล่างนี้ เราจะมาลอดโบสถ์กันด้วยนะครับ ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลนะ ท่านผู้ชม นะครับนี่แล้วก็จะขึ้นด้านนี้นะครับ ด้านในด้านล่างโบสถ์
ใจหมดเลย
<laughs>
ตกใจหมดเลยเมื่อกี้อ่ะ ว่าแล้วหนูลงมา
อ๋อให้เข้าไปได้เหรอตรงนี้
ใช่ค่ะตรงนี้เป็นป้ายโบสถ์ข้างบน
อ๋อ ให้ลอดตรงนี้
แล้วเขาก็ให้ใช่ให้ไปค่ะ
โอ้ดีเลย นี่
เนี่ยค่ะอ่านตามวันเกิด
อันนี้ให้เราอ่าน นิด
อะไรอ่ะ
นี่ให้อ่านตรงนี้ ลอดโบสถ์คนละ3รอบครับท่านผู้ชมนี่นะครับ
อ่ะแล้วเราจะสวดตามวันเกิดเราต้องสวดก่อนเข้าไปไหม
โอเค กรรมใดใครก่อกรรมนั้นตามสนอง <laughs> นี่ไงให้สวดอ่ะโอเค ต่อกัน ไปกับคานเนาะ หนึ่งรอบ สองรอบครับท่านผู้ชม ต้องรอดสามรอบนะครับ แค่จะคานดุมๆนี้ คานมาอย่างเงี้ย จะเมื่อยขาไหมนะ โอเค สามรอบละ สามรอบละคุณนิดรอดออกไปละ ครับ ตามคุณนิดออกไปครับ ตอนนี้นะครับไปครับ สามรอบละ จึ๊บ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  เชิญค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างความรู้สึก
เหนื่อยอยู่ เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเนาะ
ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยเลยไป
คานสามรอบ
อันนี้เป็นวัดที่3ของเราแล้วนะครับวันนี้3วัดละ ไปเราจะไปวัดไหนต่อ ตามไกด์มาไกด์บอกว่าจะไปพาไปไหนครับ วัดอินทารามเราจะตามไป อย่าลืมทำบุญนะครับทุกคนสะสมบุญกันไว้นะครับ ชึบโอเคครับ สะสมกันสะสมทีละนิดละหน่อยไป ต่อครับไปอีกวัดต่อไปกันเลย ครับ ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับสำหรับวัดบางนมโคนะครับหลวงพ่อปานนะครับท่านผู้ชม อันนี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อ อีกวัดหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ